อุ๊ย ลดลงมา1 นิ้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเพลินนะคะ FabFatKid เหมือนเคยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเพลินอ่ะจะมาพูดถึงสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่เป็นเหมือนเพลินเลยคือ1ชอบทานดึกกินจุกจิกนะคะ แล้วก็2เลยนะคะ คือถ่ายยากนะคะธาตุแข็งขี้ไม่ออกต่างๆนานานะคะ คือสินค้าตัวนี้ จากไต้หวันนะคะ เป็น Night Metabolism นะคะ Enzyme นะคะที่แบบช่วยย่อยตอนที่เราหลับทำให้แบบระบบเผาผลาญเราทำงานดีขึ้นนะคะรวมไปถึงแบบว่า ช่วยให้เราหลับสบายตอนกลางคืนหลับสนิทมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกเลยคือสำคัญมากๆ ช่วยขับถ่ายจ้า เพราะว่าเพลินเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบขับถ่ายยากมากๆ เรียกได้ว่าขับถ่ายแบบสมมติถ้ามี7วันนะคะ ก็คือขับถ่ายไม่ครบทุกวันนะคะ อย่างน้อยประมาณ4วันใน7วัน กล่องหนึ่งทานได้15วัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่า15วันผ่านไปแล้วเนี่ยเพลินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะถ่ายบ่อยขึ้นไหมนะคะ จะถ่ายทุกวันหรือเปล่า จะนอนหลับสนิทไหม แล้วจะมีแบบช่วยแบบพอขับถ่ายขึ้นทุกวันแล้วช่วยย่อยอะไรแล้วเนี่ย จะทำให้เราแบบรู้สึกผอมเพรียวขึ้นไหม ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองเป็นวันแรกเลย วันที่2นะคะ วันสุดท้าย โอเคค่ะ วันนี้ก็วันที่ 16 แล้วนะคะ หลังจากที่เพลินเนี่ยได้ทานตัว Night Metabolism Enzyme นะคะของ Simply จากไต้หวันนะคะ ไปทั้งหมด 15 วันด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมา Review ให้ฟังว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรื่องของการขับถ่ายคือเห็นได้ชัดมากจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเพลินเป็นคนที่ไม่ค่อยถ่ายอยู่แล้วใช่ไหม พอทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยจากถ่าย แบบอาทิตย์หนึ่งสมมติ7วันเนี่ยถ่ายแค่4วันใช่ไหมคะเพลินเนี่ยถ่ายทุกวันเลยนะคะเพลินถ่ายบ่อยขึ้นแล้วขอโทษจริงๆนะคะถ้าเกิดต้องพูดอยากอธิบายให้ฟังว่าอุจจาระของเราเนี่ยที่ออกมานะคะมันเนี่ยค่อนข้างแบบเหลวด้วยจะบอกว่ามันไม่ใช่เหลวแบบท้องเสีย get ไหมแต่มันคือแบบจากปกติที่มันจะเป็นก้อนอะถ้าเกิดว่าไม่ออกมาเป็นก้อนนิ่มๆนะ ก็จะเป็นก้อนแบบน้ำเหลวๆหน่อยรู้สึกว่าแบบเหมือนท้องเหมือนไส้มันโดนแบบละลายย่อยให้เป็นจุลินทรีย์อะไรสักอย่างแล้วมันก็พรวดออกมาบางทีนะหลายๆวันนะเพลินอะเข้าห้องน้ำนะคะประมาณแบบ 2-3 รอบก็มีอะไรอย่างนี้นี่พูดจริงนะอันนี้ไม่ได้โม้เลยในเรื่องของการนอนหลับนะคะส่วนตัวของเพลินเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยในการนอนหลับมากขนาดนั้นสำหรับเพลินนะคะเพลินเป็นคนแบบนอนง่ายนอนเยอะอยู่แล้วนะคะอีกอันหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนอยากรู้คือทานแล้วอุจจาระเยอะแล้วผลเป็นยังไงบ้างนะคะเทเรนจะมาวัดให้ดูว่ามีอะไรเล็กลงหรือเปล่าอย่างที่เคยบอกไปว่าสัดส่วนของเพลินนะคะอยู่ที่หน้าอก 41 นะคะเอว 38 แล้วก็สะโพก 44 นะคะมาดูกันว่า มีอะไรเล็กลงบ้างอันนี้ก็คือยังไม่เคยวัดมาก่อนเหมือนกันนะทุกคนก็คือรู้พร้อมกันนะคะอ่ะเดี๋ยววัดหน้าอกก่อนเลย หน้าอกเท่าเดิม นี่ 41 นะคะไม่ได้เล็กลงต่อมาเดี๋ยวมาดูเอวกันบ้าง ให้ตรงขอบเอวนะคะ อุ๊ย 37ทุกคนเกือบ37แล้วอะ มีความเล็กลงจริง จริง อึ้งปะโอเคทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่า หน้าอกเพลินไม่ได้เล็กลงแต่เอวเพลินนะกลับเล็กลงเดี๋ยวมาวัดสะโพกกันนะ ใส่กางเกงยีนอยู่ด้วยนะคะ44เท่าเดิม โอเคแต่เอวเล็กลงเว้ยนี่พูดจริงอ่ะเฮ้ยวัดอีกรอบ เนี่ย37จริง37ลดลงมา1 นิ้วสำหรับเพลินนะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นค่ะไม่หัวใจเต้นเร็วไม่ได้รู้สึกไม่อยากกินอาหารนะคะก็คืออยากกินได้ปกตินะคะ15 วันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทานดูสำหรับเพลินนะค่อนข้าง happy นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนนะคะวันนี้เพลินเอาไปเลยจัดไปเลยนะคะ9เต็ม 10 9เต็ม 10จริงๆเพราะกินง่ายทานง่ายนะคะอุจจาระออกมาดีจริง satisfied มากนะคะแต่ผลเสียที่หักไป1คะแนนคือยังไม่รู้สึกถึงความแบบนอนหลับสบายขึ้นเพราะว่าเพอเป็นคนหลับสบายอยู่แล้วด้วยไงก็ลองไปทานกันดูนะคะแล้วก็มาแชร์ผลกันบ้างว่า15วันเท่านั้นเองอ่ะ15วันไม่ถึง1เดือนนะ ทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้นะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่สั่งซื้อไว้ให้ในแคปชั่นนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย